อีวานเด็กชายผู้ชื่อการผจญภัยมักจะค้นหาสิ่งลึกลับรอบๆเมืองของเขาเสมอวันหนึ่งขณะที่เขาเดินทางไปยังป่าใกล้ๆเมือง เขาก็พบกับทางเข้าที่ถูกซ่อนอยู่หลังเนินดินเป็นทางเดินลมพัดแรงอย่างประหลาดทำให้อีวานรู้สึกถึงความลึกลับบางอย่างที่รอเขาอยู่ เขาเดินเข้าไปในทางเดินนั้น และเมื่อพ้นเนินดินไปเขาก็พบกับปราสาทเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนิน เขามันเป็นปราสาทที่ถูกลมพัดล้อมรอบตลอดเวลาราวกับว่าลมเหล่านั้นมีชีวิต ที่นี่คือที่ไหนกัน อีวานพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาเดินเข้าไปใกล้ปราสาท ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้นและประตูปราสาทก็เปิดออกเองอย่างเงียบๆ เหมือนกับว่ามันกำลังเชิญชวนให้อีวานเข้าไปข้างในอีวานรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็ระแวดระวังเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจข้างใน เมื่ออีวานก้าวเข้ามาในปราสาท เขารู้สึกถึงความลึกลับที่แผ่ออกมาจากทุกทิศทางเสียง ลมที่พัดผ่านกำแพงหินโบราณทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ แต่ก็แฝงไปด้วยความลึกลับ ที่นี่ต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ อีวานพูดพลางเดินเข้าไปลึกขึ้นในปราสาท ทันใดนั้นเองเขาพบกับห้องโถงใหญ่ ที่มีประตูลมอยู่กลางห้องประตูลมนั้นเปล่งแสงอ่อนๆ และมีสัญลักษณ์บางอย่างที่อีวานไม่เคยเห็นมาก่อนสลักอยู่ นี่อาจจะเป็นทางเข้าสู่ดินแดนแห่งสายลม อีวานคิดในใจ การผจญภัยของอีวานในปราสาทแห่งสายลมเพิ่งจะเริ่มต้น และเขารู้ว่าความลึกลับที่ซ่อนอยู่หลังประตูลมนี้ จะพาเขาไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาเคยจินตนาการะ เมื่ออีวานก้าวเข้าไปในปราสาทสายลมที่พัดผ่านปราสาททำให้บรรยากาศรอบตัวดูเหมือนจะมีชีวิตกำแพงหินเก่าแก่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่มานาน เมื่อเขาเดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ เขาพบกับประตูลมเรืองแสงที่ตั้งอยู่กลางห้องประตูลมนั้นเปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆ และลมพัดหมุนรอบๆมันราวกับกำลังปกป้องบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน นี่คือประตูลมที่มีพลังพิเศษแน่ๆ อีวานพูดกับตัวเอง ขณะที่เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูลมที่พัดรอบตัวก็เริ่มแรงขึ้นเสียงลมที่กระทบกำแพงดังขึ้นเหมือนกับเสียงเพลงโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ในปราสาทนี้มานาน ทันใดนั้นประตูลมก็เริ่มเคลื่อนไหวเปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นแสงสีฟ้าสว่างไสวจากข้างในอีวานรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงดูด เขาให้ก้าวเข้าไปในประตูนั้น ฉันต้องหาคำตอบให้ได้ว่าที่นี่ซ่อนอะไรไว้ เขาพูดกับตัวเองขณะก้าวเข้าไปข้างใน เมื่อเขาก้าวข้ามประตูเขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงที่เต็มไปด้วยลมหมุนวน มีสัญลักษณ์ลึกลับแกะสลักอยู่บนกำแพงและที่ใจกลางห้องนั้น มีกุญแจลมลอยอยู่กลางอากาศ กุญแจนั้นเปล่งแสงสีเงินระยิบระยับ นี่ต้องเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของปราสาทอีวานคิด แต่ขณะที่เขาเอื้อมมือไปจับกุญแจ เสียงลมก็พัดแรงขึ้นและเงาร่างลึกลับก็ปรากฏขึ้นท่ามกลางลมมันเป็นร่างที่ดูน่ากลัวและเสียงของมันดังราวกับเสียงลมคำราม เจ้าคือผู้กล้าที่จะมาท้าทายพลังแห่งลมอย่างนั้นหรือ ร่างนั้นพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น อีวานรู้ทันทีว่าเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสำคัญที่ซ่อนอยู่ในปราสาทแห่งนี้ ขณะที่อีวานยืนอยู่ท่ามกลางลมที่หมุนวนรอบตัวเงาร่างที่ก่อตัวจากลมก้าวเข้ามาใกล้เขารู้ทันทีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การทดสอบทางร่างกาย แต่เป็นการทดสอบความกล้าและจิตใจ เจ้าคิดว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้หรือ เงาลมกล่าวพร้อมเสียงคำรามเบาๆ อีวานสูดหายใจลึกและยกมือขึ้นเขาจ้องไปที่กุญแจสีเงินที่ลอยอยู่กลางห้อง เขารู้ว่ากุญแจนั้นมีพลังที่จะช่วยให้เขาผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ อีวานตะโกนออกมาด้วยความมุ่งมั่น ทันใดนั้นลมที่หมุนวนรอบตัวเขาก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเงาลมขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นขณะที่ลมพัดแรงจนแทบจะทำให้อีวานล้มลงแต่เขายืนหยัดไว้และเอื้อมมือไปจับกุญแจสีเงิน เมื่อมือของอีวานสัมผัสกับกุญแจแสงสีเงินก็ส่องประกายออกมาจากกุญแจลมที่หมุนวนรอบตัวเขาก็เริ่มสงบลงเงาลมที่เคยขู่เข็นค่อยๆจางหายไปในอากาศ เจ้าทำได้ดีมาก เสียงลมดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันเป็นเสียงที่นุ่มนวลและสงบมากขึ้น เจ้ามีความกล้าหาญและหัวใจที่แข็งแกร่งเจ้าคือผู้ที่เหมาะสมที่จะใช้พลังแห่งลม ทันทีที่ลมสงบลงกุญแจสีเงินในมือของอีวานก็ส่องแสงแรงขึ้น เขารู้ว่าตอนนี้เขาได้รับพลังแห่งลม ซึ่งจะนำพาเขาไปสู่การผจญภัยครั้งต่อไป ฉันทำสำเร็จแล้ว อีวานพูดเบาๆพร้อมกับยิ้มอย่างภูมิใจ เขาก้าวออกจากห้องแหล่งลมด้วยความมั่นใจมากขึ้นพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า หลังจากที่อีวานผ่านบททดสอบแห่งลมและได้รับกุญแจสีเงิน เขารู้ว่าเขาจะต้องเดินทางต่อไปเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในปราสาทแห่งสายลม ขณะที่เขาเดินออกจากห้องโถงแห่งลมสายลมที่พัดรอบตัว เขากลายเป็นลมที่นุ่มนวลและอบอุ่นมันเหมือนกับว่าปราสาทแห่งนี้ยอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่ง การผจญภัยนี้เพิ่งจะเริ่มต้น อีวานพูดกับตัวเองขณะที่เขามองขึ้นไปยังหอคอยสูงที่ตั้งอยู่ด้านในของปราสาท หอคอยแห่งสายลมสูงตระหง่านเหมือนว่าจะเชื่อมต่อกับท้องฟ้าสายลมที่หมุนวนรอบหอคอยทำให้ดูเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของลมที่ไม่มีวันหยุดนิ่งอีวานรู้ว่าที่นั่นต้องมีคำตอบหรือพลังบางอย่างที่รอเขาอยู่ ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในหอคอยบันไดหินสูงชันที่เต็มไปด้วยสายลมหมุนวนทำให้การปีนหอคอยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาก้าวขึ้นบันไดด้วยความมุ่งมั่นในมือของเขายังกำกุญแจสีเงินที่ได้รับมาจากบททดสอบที่ผ่านมา เมื่ออีวานปีนขึ้นไปถึงยอดหอคอย เขาพบกับห้องลึกลับที่ล้อมรอบด้วยหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ลมพัดผ่านอย่างอิสระกลางห้องนั้น มีแท่นหินโบราณตั้งอยู่บนแท่นหิน มีช่องสำหรับกุญแจที่ดูเข้ากับกุญแจสีเงินที่อีวานถืออยู่ นี่คงเป็นจุดหมายต่อไปของฉัน อีวานคิดในใจ เขาหยิบกุญแจสีเงินขึ้นมาและค่อยๆใส่มันลงในช่องบนแท่นหินทันใดนั้น เองสายลมในห้องก็เริ่มหมุนวนอย่างแรงแสงสีเงินสว่างจ้าปรากฏขึ้นรอบตัวอีวานเหมือนกับว่าพลังแห่งลมทั้งหมดกำลังรวมตัวกันอยู่ที่นี่ การผจญภัยของเจ้ากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว เสียงนุ่มนวลจากสายลมดังขึ้น อีวานยืนมั่นคงและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเขารู้ว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายรอ เขาอยู่ที่นี่ในหอคอยแห่งสายลม เมื่ออีวานใส่กุญแจสีเงินลงในแท่นหินกลไกที่ซ่อนอยู่ภายในหอคอยแห่งสายลม ก็เริ่มทำงานสายลมที่เคยพัดเบาๆตอนนี้ เริ่มหมุนวนรุนแรงขึ้นจนทั่วทั้งหอคอยล้อมรอบไปด้วยพายุลมที่มีพลังมหาศาล แสงสีเงินจากกุญแจค่อยๆส่องประกายสว่างไสวจนกระทั่งหอคอยทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยแสงสีเงิน และเสียงของสายลมดังขึ้นอย่างกึกก้อง เจ้าได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้วอีวาน เสียงของลมดังขึ้นอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง พลังแห่งสายลมได้ยอมรับเจ้าในฐานะผู้พิทักษ์ อีวานยืนอยู่ท่ามกลางพายุลมที่หมุนวนรอบตัว แต่กลับรู้สึกถึงความสงบในใจเขารู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านตัวสายลม ไม่ได้เป็นศัตรูอีกต่อไป แต่มันเป็นเพื่อนและพันธมิตรของเขา ฉันรู้สึกถึงมัน พลังแห่งสายลม อีวานพูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ สายลมที่หมุนวนรอบตัวเขาเริ่มสิมคเบน แสงสีเงินค่อยๆจางลงเผยให้เห็นวิวทิวทัศน์ของโลกภายนอกจากยอดหอคอย เขามองเห็นทั้งป่าท้องฟ้าและทิวทัศน์อันไกลโพ้นได้อย่างชัดเจน การผจญภัยของเจ้าได้สิ้นสุดลงที่นี่ แต่พลังแห่งสายลมจะอยู่กับเจ้าเสมอ เสียงลมกล่าว อีวานรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง เขาไม่ใช่แค่เด็กที่ชอบการผจญภัยอีกต่อไปแต่ตอนนี้ เขาคือผู้ที่ได้รับพลังแห่งสายลม และพร้อมที่จะใช้พลังนั้นในการปกป้องและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันจะปกป้องทุกสิ่งด้วยพลังนี้ อีวานพูดด้วยความมุ่งมั่น การผจญภัยของอีวานในปราสาทแห่งสายลมสิ้นสุดลงแต่เขารู้ว่าการเดินทางครั้งใหม่ในโลกภายนอกกำลังรอเขาอยู่ และเขาจะพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่มาถึงด้วยพลังแห่งสายลมในมือ